คุณเคยสังเกตกันไหมครับว่า เวลาเราใช้โทรศัพท์เป็นนานๆนะครับ หน้าจอโทรศัพท์ จะเหนียวและมีคราบต่างๆติดอยู่ครับ เกิดจากอะไรครับ เกิดจากคราบที่นิ้วของเรานะครับ ที่เป็นคราบไขมันหรือคราบเหงื่อต่างๆนะครับ เวลาเราจิ้มไปที่หน้าจอโทรศัพท์นะครับ หรือลูดไปที่หน้าจอโทรศัพท์นะครับ คราบเหงื่อและคราบไขมันนะครับ จะไปติดที่หน้าจอโทรศัพท์ เมื่อเราใช้กระดาษหรือเสื้อผ้าของเรานะครับ หรือที่เป็นผ้านะครับ มาเช็ดถู เช็ดอย่างไรนะครับ ก็ไม่ออกดูสิครับ เห็นไหมครับ คราบมันมันติดเต็มเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ คราบมันติดและเอาไม่ออกเห็นไหมครับ เนี่ยเต็มเลยครับ วิธีการกำจัดคราบมันที่หน้าจอโทรศัพท์ให้ออกแบบไม่ง่าย ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ มีแนวทางดีๆครับ ถ้าเรารักโทรศัพท์ของเรานะครับ ฟังผมนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์มาก หน้าจอโทรศัพท์ที่มันจะกลับมาสวยงาม และใช้ได้เงาเงาสวยๆเลยครับ วิธีการแก้ปัญหาหน้าจอโทรศัพท์ที่เป็นคราบมันๆติดอยู่ และเรานำออกยากนะครับ เราจะต้องถอดเคสโทรศัพท์ออกกันก่อนนะครับ เราจะได้ทำความสะอาดโทรศัพท์ทั้งเครื่องเลยนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเตรียมภาชนะกันเลยครับ และเรานำน้ำอุ่นนะครับ เราจะใช้แค่น้ำอุ่นเท่านั้นนะครับ เทใส่ลงในภาชนะกันเลยครับ เราใช้แค่เพียงนิดหน่อยก็พอนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาใช้เป็นน้ำยาล้างจาน ใส่เพียงนิดเดียวนะครับ นี่ครับ ใส่เพียงนิดเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วเราตีเลยครับ เมื่อเราได้ส่วนผสมทั้งสองอย่างแล้ว เราจะใช้เป็นกระดาษทิชชู่นะครับ ลงไปจุ่มแบบนี้เลยครับ แล้วเราบิดให้หมาดๆหรือว่าแห้งที่สุดเลยนะครับ แล้วเรานำมาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ของเราเลยครับ นี่ครับ เช็ดไปเพียงเบาๆนะครับ เราควรปิดโทรศัพท์ก่อนนะครับ นี่ครับ ปิดแบบผมเลยครับ นี่ครับ เช็ดทั้งอันเลยครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้เป็นกระดาษทิชชู่แห้งๆเลยนะครับมาเช็ดอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับลื่นปื๊ดเลยครับ นี่ครับลื่นปื๊ดเลยลื่นมากครับเห็นไหมครับ กระดาษชู่ลื่นมาก เดี๋ยวดูหน้าจอโทรศัพท์นะครับ จะเงางามมากเลยครับ และสะอาดมากด้วยครับเห็นไหมครับ ไม่มีคราบไขมันหลงเหลืออยู่แล้วครับแสดงว่าวิธีนี้นะครับใช้ได้ผลดีในการกำจัดคราบมันๆนะครับที่หน้าจอโทรศัพท์เห็นไหมครับ ไม่มีคราบมันหลงเหลืออยู่แล้วนี่ครับและคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับนี่ครับและผมว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับถ้าหน้าจอโทรศัพท์ของเรานะครับเป็นคราบมันๆติดอยู่เอาผ้าไปเช็ดนะครับหรือนำกระดาษทิชชู่ไปเช็ดแล้วนะครับยังไม่ออกลองใช้วิธีผมเลยครับได้ประโยชน์และออกแน่นอนครับนี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็นำใส่เคส นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับสวยงามมาก